สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ช่อง Mad Alice กันดีเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Identity V นะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่นตัวใหม่กันนะคะ ที่มีชื่อว่าเสมียนค่ะ แล้วก็ชื่อจริงๆนะก็ชื่อว่า Keigan นะคะ ไม่แน่ใจว่าเรียกชื่อนี้ถูกหรือเปล่านะ แต่ก็ช่างมันนะคะ เพราะว่าสิ่งที่เราจะมาโฟกัสกันจริงๆในวันนี้ก็คือการเล่นนางนี่แหละค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็ได้ทดลองไปเล่นกับนางมาหลายตาแล้วนะคะ แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าไอตัวเนี้ยค่ะ จะบอกว่ามันโหดไหม มันต้องพูดว่าเป็นตัวก่อกวนชั้นยอดน่าจะถูกมากกว่าค่ะ เพราะจากที่เราลองเล่นมาค่ะ ก็คือมันค่อนข้างที่จะไล่ยากพอสมควรนะคะ พอเราจะไปก่อกวนจริงๆอะถ้าเจอเขารู้ทางแล้วอะก็คือเขาแค่ออกจากเครื่องง่ายๆแค่นั้นเลยค่ะ มันก็เลยทำให้แบบเหมือนจะดีแต่มันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นอะอารมณ์เหมือนแบบสุดไม่สุดสักทางอะค่ะ ก็ก่อนที่เกมจะเริ่มนะคะ ก็ตามเดิมนะคะ ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะคะ แล้วก็ถ้าใครกำลังมองหาร้านรับ pre-order ชุดคอสเพลย์ตุ๊กตาแซนดี้จากทาง Official เครื่องประดับ หรือไม่ก็แพ็กเกจ4ปีอีไลที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะ ร้าน BaiMao Shop ก็ยินดีให้บริการนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ให้ตามเดี๋ยวค่ะไม่ต้องห่วง โอเค โฆษณาเสร็จแล้ว ถ้างั้นเราก็ขอคุยเรื่อง Keigan ต่อเลยแล้วกันนะคะ ก็คือก่อนหน้านี้ที่เราไปลองเล่น Keigan มาค่ะ ไม่มีตาไหนเลยนะคะที่เราเล่นแล้วชนะอะค่ะ มีแต่เสมอกับแพ้ ต้องพูดตามความจริงเลยว่าเราน่าจะไม่ค่อยเหมาะมือกับตัวนี้เท่าไหร่อ่ะ มันใช้แล้วเผลอกด skill ผิดก็มีอ่ะ โอ้เสียงทางนี้ชัดเจน ส่องดิ ไม่มี คือไอ ตัวส่องเครื่องของ Keigan นี่เราก็ใช้เป็นประโยชน์อยู่นะ ใช้ส่องหานี่แหละ ไม่มีฮะ ว่ามันอยู่แถวนี้นะ มั่นใจอะว่าเสียงตาบอดมันอยู่แถวนี้ค่ะ เนี่ย คือมัน5วิมันก็ไวอยู่นะ มันทำให้เราอะหาได้เลยค่ะว่าเซอร์คนไหนเขากำลังเข้าเครื่องอยู่อะ โอ้เมื่อกี้เดี๋ยวมันมีหูนี่นา ใช่ไหมคืนนั้น ใช่ชัดเจน งั้นเราก็รีบจ้ำอ้าวไปเลย Keigan เร็ว คือบอกตามความจริงอะว่า ถ้า Keigan มันไม่กดบันทึกอะไรนี่มันก็เหมือนอารมณ์แบบเดินตัวตีเปล่าๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาบอกเทคนิคการเล่น Keigan ทีหลังแล้วกันนะคะ แต่ก่อนอื่นเราขอมาเล่นก่อนในตานี้นะ ขอเล่นก่อนเลยเพราะว่าพูดจริงๆว่าตัวนี้เราไม่ชำนาญมันเท่าไหร่อ่ะ คือพยายามเล่นให้มันชำนาญแล้วแหละ แต่ มันเล่นยากอ่ะไอตัวเนี้ยพูดเลยเล่นยาก อ่ะกดบันทึกแล้วก็ตีไปก่อน ตีไม่โดนก็กดเก็บไว้ โดนไหมเนี่ยโอ้ไม่โดน แหมเขาไม่โดนแฮะ เอาใหม่เอาใหม่ตานี้น่าจะได้ละ ตีไป ได้แล้วแผลหนึ่ง โอเค อ่ะ มาทางนี้ไหม ไม่เหรอ เอ้า อยู่ไหนล่ะ อ๋อ อยู่นี่ แม้มีการดัก เก็บท่าพับไม้ก่อน โอ้ เต็มหน้าเลยเรา เก็บท่าพับไม้มาไว้ก่อนแล้วกันค่ะ เผื่อมันจะมีประโยชน์ได้ โอ้ไม่โดนแฮะ ไม่ถึงอ่ะ เสียดาย อย่าเพิ่งใช้แล้วกัน คืออยากจะบอกมากเลยนะว่า Keigan มันดูแบบ มันดูโกงนะในตอนแรกในความคิดของเราอะ โกงแล้วก็เล่นยาก แต่สรุปนะ มันปวดแล้วก็ยากค่ะ คือเราน่าจะยังเล่นไม่เป็นจริงๆนี่แหละ พับไว้ก่อนแล้วกัน ตีไปก่อน เอายังไม่โดนอีกทีฮะแหม่ โอเค ต้องจ่ายบิงละ ตบไปเลย กว่าจะได้ เสียเวลาพอตัวเลยค่ะ โอ้ เสร็จไปแล้ว2เครื่อง 3เลยนี่หว่า ตายแล้วว่างานนี้ เอาไงดี มา ได้เวลาป่วนเครื่อง คิดว่านะ เดี๋ยวเดินออกหามาก่อน เล่นเครื่องกันตรงไหนดีเนี่ย โซนตรงนี้แป๊บนึงอะ พังไม้ไปก่อน เก็บไว้ แล้วก็เอานี้ไปพังไม้อีกทีนึง คืออยากจะบอกมากเลยว่า Keigan มันเหมือนมันจะดีนะไอ้ร่างจำแรงนางเนี่ย แต่ทุกครั้งนะคะที่ใช้คือมันเป็นการ delay หมดอะ แล้วพอมัน delay นี่แหละลำบากมากเลยค่ะ เพราะว่ามันเหมือนเรายังไงก็ต้องติดขัดอยู่ดีอะ เหมือนอารมณ์แบบ คุณพังไม้ไปแล้วแต่คุณก็ต้องรอให้ไม้มันหายไปก่อนนะ มาตีตาบอดก่อน โอเคน้อยก็ได้รอบ2แล้ว เอา อ๋อตรงนู้นไม่ปั่น มา ปั่นยัง โอเคเก็บไว้ แล้วก็ออกมาได้เลยค่ะ เดินหาตาบอดก่อน อยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหนตาบอด แถวนี้ป่ะ บันทึกเสร็จยังเนี่ย โอเค ได้มาแล้วก็กดย้อนกลับ เดี๋ยวเอาตาบอดไปนั่งก่อนค่ะ เอาตาบอดไปนั่งเสร็จแล้วเราค่อยนี่ก็ได้ ค่อยกดใช้ตัวปั่นเครื่องถอยหลัง ถ้ามีใครถามเราว่า Keigan มันเหมาะกับด่านกว้างๆอย่างนี้ไหม ผมกล้าพูดได้เลยว่าไม่นะ เพราะว่ามัน teleport ตัวเองไม่ได้อะแต่อย่างน้อยก็ป่วนได้อะ ย้อนไปย้อนไป ย้อนไป อย่าเพิ่งปั่น หูมันอยู่ทางนี้แล้ว อยู่ไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยวฉันกดบันทึกตัวเองอยู่แล้วเหรอ เอาใหม่ฉันกดบันทึกคนนู้น ฉันก็ชอบลืมนะเนี่ย เดี๋ยวรอจังหวะนิดนึงค่ะ โอเค ตีไปเลยก็ได้ ให้เขารีบช่วยไปค่ะ เพราะว่ามันเหลือ2เครื่องแล้ว วางไปเลย แล้วก็ตีไปอีกทีนึง โอเคอย่างน้อยอีตีเซี่ยวมันก็โดนนะ แต่เราอยากจะบอกตามความจริงนะ ของ Keigan นี่คือ ถ้ามันเป็นตี damage เต็มๆเลยอะ เราว่าอันนี้น่าจะดีกว่า เอาไปย้อนก่อน อะย้อนอีกทีนึง ย้อนถึงไหมเนี่ย ถึงมั้ง ไม่รู้อะ สวัสดีเธอ มาตบไปทีเอาไม่โดน โดนไม้แทน สุดยอด บันทึกไม้ก่อนไหม ไม่ดีกว่าเนาะ เอาไงดี จังหวะนี้เราทำไงดี โซนเครื่องกันแล้วกัน ตีไปก่อน ตีไปในนาม ตรงนี้อะไรอะ ตาบอดปะ ไม่แน่ใจแฮะ ตรงนี้มีใครอะ มองไม่เห็นอะ อ๋อ ตรงนี้มี2คนเลย สวัสดีคุณนาย ทำอะไรอยู่เหรอ ฟาดไม่โดนเสียดาย ตีวาร์ปทิ้งไปก่อน อ่ะ นั่นมัน อ้าวสวัสดีพี่เทศ เดี๋ยว ก่อนหน้านี้ฉันว่ามันไม่เห็นนี่ มาอยู่ตรงนี้ได้ไงอะ ใช่ไหมเถอะ อย่างน้อยๆก็ได้แล้วอะนะ เฮ้ย อย่าไปปั่นไฟ บอกว่าอย่าไปปั่นไฟเธอ ตีไม่โดนแฮะ มือ Keigan มันบทเหมือนจะสั้นนะ แต่ทางกลับกันก็คือ มันก็ไม่ได้สั้นขนาดนั้นอะ ทันไหมเนี่ย โอ้โอ เอาดิ้นไวมาแง่ๆเลย ไม่นะ เฮ้ย เหลือครึ่งเดียวแล้วเอา โอ้โอ คงต้องบิงแล้วล่ะ ตีทันไหมเนี่ย โอเค อย่างที่บอกนะว่าระยะตี Keigan มันค่อนข้างจะว่าแปลกนิดนึงอะ คือบทมันเหมือนมันจะใกล้แล้วก็ไม่ไกลแต่ทางกลับกันก็คือยังไงดีอะ มันบทมันอยากจะโดนมันก็โดนเองนะเอาวันนี้เธอโป๊ะเรียบร้อย อยากไปโซนเครื่องอะแต่รีบจับโจ๊กเกอร์นั่งก่อนดีกว่า เรากลัวว่ามันจะเสียเวลามากเลย เพราะตอนนี้มันเหลือครึ่งเดียวแล้วเรายังจับใครนั่งไม่ได้เขาพูดถูกจับนั่งได้แล้วก็จริงนะแต่ยังไม่มีใครตายอะ สวัสดีเธอทำอะไรอยู่ อะเป่าปิดเอาสวัสดีตาบอด ทำอะไรไม่ต้องทำ โอเค ทีนี้ต้องรีบกลับไปโซนโจ๊กเกอร์แล้ว ตาบอดจะลุยไหมเนี่ย ไม่ฮะ แต่พี่เทศมาแทน โอเคจังหวะนี้เรียบร้อย เอาละ ต้องรีบตีพี่เทศแล้ว เราลืมกดบันทึกช่างมัน จริงๆมันต้องคอยกดบันทึกตลอดอะแต่มันยากตรงนี้แหละคือบางทีเราก็ลืมนะโอตาแดงเลย เอาไงดี เอาใครดี ตาบอดดีไหม หรือนักจิตวิทยาดีกว่า ไม่เป็นไรทั้งสองคนนี้ก็น่าจะได้เหมือนกันแหละเพราะอะไรนะเหรอ มันเดินตัวเปล่าพูดละ กดบันทึกไว้ก่อนโอเค เนี่ยดูดีๆนะคะทุกคน เนี่ยคือกว่ามันจะบันทึกกว่ามันจะตีไม้ให้ ดีเลย์ไปนิดนึงค่ะนี่ขนาดเราว่าเรากดเร็วแล้วนะงานตีไป โอ้ระยะก็ไกลอยู่นะ อย่างที่บอกไปค่ะบันทึก Keigan นี่คือแบบ เหมือนการตีมันดูเหมือนจะยาวนะแต่มันก็ไม่อะ ย้อนไปย้อนไป ไม่ต้องใช้บันทึกต่อ ไม่ต้องทำอะไรเจ๊ แน่จริงเปิดต่อสิ เปิดต่อฉันจะได้ล็อกต่อ เอาไปนั่งก่อน ไปตรงนู้นไม่น่าทันได้เลยอะ ใช่ไม่ทันโอ้เสียดาย <sighs> สงสัยตอนนี้ก็คงจะได้เพียงแค่เสมอแล้วล่ะค่ะ ส่วนคลิปสอนนางนี่ในอนาคตก็ต้องรอดูกันแล้วกันนะคะว่ามันจะออกมาเป็นในรูปแบบไหนอ่ะ ก็น่าจะจบลงไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะสำหรับการเล่น Keigan ก็ขอขอบคุณทุกคนมากแล้วกันนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันนะคะซึ่งคลิปหน้านั้นจะเป็นอะไรนั้นก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้เราก็คงต้องขอตัวกลับไปฝึกการเล่นน้ำเพิ่มเติมก่อนแล้วกันนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย and take care yourself เฮ้ยไอตัวนี้มันเล่นยากจริงๆนะเนี่ย